มีน้ำอะไรขาย
มีด้านในนะครับเนี่ยครับ
นี่จะเป็นราคา ไปเรือคายัก ขี่ม้าสามร้อยต่อคน
แม่แม่รู้
นี่ค่าตั๋วใบเท่าไหร่นะคนเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ราคาเดียวร้อยทุกคน
เด็กผู้ใหญ่เท่ากัน
อ่า
ลูกค้าเจ็ดท่านนะครับ
สองสี่ห้าหกเจ็ดคนใช่ค่ะ มีส่วนลดเหรอ
เป็นส่วนลดในคาเฟ่ครับผมตัว
อ๋อ
อ๋อ ได้เยอะไหม
ได้ส่วนลดสี่สิบบาท
ต่อคน โอ้
มีส่วนลดด้วย
สามร้อยยี่ต่อคนเลยนะก็เยอะนะเนี่ย
ลดไปสามร้อยยี่สิบบาท
เฮ้ยทำไมหนูเก่งค่ะลูก
ได้เหรอ
ก็เอานี่ไปเป็นส่วนลดเหรอ
ใช่ครับตัวคูปองเนี่ยนะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
เข้าไปด้านในเลย
อืม อันนี้อยู่ที่ไหนนะ ชื่อที่ไหนนะฟาร์ม
ชื่อสตาร์ดอย ฟาร์มเขาใหญ่ อุ้ย แกะตัวเบลอเลย
โอ้ นี่ด้านในนะ ใครมาเที่ยวเขาใหญ่ก็แวะ มาเที่ยวได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศด้านในนะครับ
เพราะว่าอากาศมันเย็นแต่ฝนจะตกนะ
อันนี้มาฝนเกือบตกมาตกด้านโน้นแล้วฝนอ่ะ
อ๋อนี่ไง คะ
อืม
วายตัวใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้สวยงาม
นี่ไงน้ำสวยว้าว อุ้ยมีคนเอาห่วง ห่วง พวงมาลัย
มีลำธาร
ไหนคาเฟ่อยู่ไหน
ด้านใน
โอ้นั่นไงโอ้พวง ไหน คนละยี่สิบ
อันนี้อันนี้อันนี้ดีนะเพราะว่ามีแขก ว่าอะไร เข้าห้องน้ำ
ก่อนไหมอ่ะ
ห้องน้ำที่ไหนวะ
ลูกไปดูแกะก่อนดีกว่าแกะกำลังมา
เออมึงพาเด็กๆไปก่อนเดี๋ยวพวกกูตามไป
ไปไหนเออ
บนได้
ไปข้างบนไปข้างบน
มาเลยครับมาเลย ใหญ่เข้าเข้ามาพี่ทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลย อ่า
มาแล้วมาแล้ว
ของผ่านนี่ต้นเอาไปอันนึง
แล้วก็เลยเลย
อันนึง
อ่าเลย
ยกสูง
แต่อย่าเขากดถ้วยนะเขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้แล้วก็โรยโรยอย่างนี้
อ่ะเขย่าโรยล่า
เขาจะกดแรงเขาจะกดแรง เขาก็เชิดหน้าขึ้นมาเชิดหน้าขึ้นมาคุณพี่ป้อนหญ้าได้เลยนะ
จ้า
ครับผม ยายเขากดถ้วยได้โรยได้โรยไปโรยได้โอเคโอเค
ย่ายกสูงๆลูก
เต้นเต้น
นี่อย่างนี้อย่างนี้นะหนูจับไว้ข้างแดงข้างหนึ่งอย่างนี้
ของมีสอง
มือข้างหนึ่งหนูล้วงให้อย่างนี้ โรยให้แบบนี้ อ่าอย่างนี้ยกเขาตลอดนะโอเค ไม่ต้องกลัวมันเบียดมันเบียดมาแล้วก็เบียดมันคืนไปเนี่ยเบียดมันคืนไปแบบนี้โอเคไหมนี่ไปด้านบนไปด้านบนตรงนี้มันลื่นตรงนี้มันเป็นทาง
ตรงนี้มาเริ่มลูก
อ่า
ตา
ขยับไปด้านบนกว้างๆเลยลูก
เดินเบียดมา
อ่าเดินเบียดไปเลยเดินเบียดไปเลยไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำไม
มา ทางนี้
เออเดินเบียดไปเลย
ถ้ากลัวจะไม่ได้ภาพที่สวยเลย
เดินเบียดไปเลยไปเดินไป
ขยับช่วยเดินไปขยับช่วย
ตาทางนี้
ขยับช่วยเดินไป
ให้เติ้ลให้เด็ก เขาจะกินอาหารใช่ไหม
อืม
โซ่ชอบว่ะ แม่ถ่ายหนูยืนนิ่งๆดิ น่ารักอ่ะ
มีเต้นดูเต้น
หนูยืนหนูยืนหนูยืนน่ารักว่ะดูดิ
ดูดูดูมันลุมแล้วลุมแล้ว ลุมใหญ่เลยเว้ย
แต่น้องไม่กลัวเลย
ใส่ปากก็ได้
ลุมใหญ่เลย
เออนั่นแหละ
ผิวสวยโอ้โหนุ่มขนแกะนุ่มมากอุ้ยตกใจอุ้ย ยังนุ่มเลย ขนมันนุ่มเลย ขนแกะนุ่มนุ่มจริง
ตัวเองนะ
บรรยากาศดี
ให้ไป
กลัวมันมาลุมไม่ลง
ตัวเบลอ เป็นไง อาหารถ้วยเท่าไหร่พี่
ร้อยหนึ่งค่ะชุดละร้อยหนึ่งมีทั้งหญ้าแล้วก็มีเนี้ยสองกระปุกเลยนะ
เนี่ยก็เรียกสอง
ด้วยปลามาเดี๋ยวผมเก็บให้
อ่าโอเค
เอาอีกไหมเดี๋ยวผมไปซื้อให้
ชุดละร้อยอาหารชุดละร้อย
แบงค์ร้อย
นี่ในส่วนของ เลี้ยงเป็ดนะครับ ในส่วนของเป็ดก็สามารถให้อาหารได้นะครับ เนี่ยครับ เป็ดเยอะมาก อืม ตรงนี้ก็มีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ลองมาดูได้นะครับ ก็เป็นที่พักผ่อนเด็กๆน้องๆหนูนะครับ ก็น่าจะชอบนะครับขนแกะนุ่มมากครับ ก็ไงถูกใจในคลิปนี้ที่มารีวิวที่มาถ่ายรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ